คลิปที่แล้วนะคะ เราได้เก็บ
เอาอันนี้ก่อน
จากคลิปที่แล้วนะคะเราได้เก็บ
คลิปที่แล้วนะคะ
มะกอกได้นะคะมะกอกแล้วก็
มะกอกอะไรมะกอกนำ
มะกอก้น้ำนะคะ
ไม่กรอกน้ำไปแล้วนะคะแล้วเราก็จะมา
นำมาทำอะไรคะ
ทำดองแล้วก็กินได้เลยนะคะ
ดองค่ะมาดองค่ะ
อันดับแรกทำไงคะ
เจอใส่นะ
ล้างอันนี้ล้างมะกอกให้สะอาดค่ะ
ล้างให้สะอาดก่อน
ล้างมะกอกให้สะอาดนะคะใส่ประมาณให้ล้นเลยค่ะ ไม่ต้องล้นก็ได้ค่ะ
แล้วก็รอนะคะเขา
แล้วแป๊บนึงนะครับล้าง
นี่ค่ะกำลังขึ้นมาแล้วค่ะแล้วเราก็ควงเลยค่ะ
ก่อน
ล้างล้างล้างค่ะล้าง
เราได้ล้างหรือยังคะเนี่ยอ่ะโอ้จะมา
นี่ล้างมะกอกเสร็จแล้วนะครับนี่
สอง
เราก็จะเตรียมน้ำ
เตรียม
เท่าไหร่คะ6 ลิตร
น้ำ 6 ลิตรค่ะ
6 ลิตรนะคะแล้วก็
แล้วก็เทแยกไว้ในกระมังสแตนเลสอันนี้นะครับ
โอเคค่ะแล้วจากอันนี้นะคะใส่นี้นะคะ
2 ช้อน
4 ช้อนค่ะ
4 ช้อนตักใส่เลย
โอ้4 ช้อนค่ะ
น้องจับถุงด้วยค่ะ
โอ้โหเยอะไปไหมคะเนี่ย
เอาเลยใส่ลงไป
มันเกลือเลยค่ะ
ใส่ลงไปเลย
มันก้อนๆ
หัวเชื้อดองจับดีๆลูกจับดีๆ
ตักไม่ค่อยได้
2
3
3
อีกช้อนหนึ่งค่ะ
3แล้ว
สีนี้ต้องตักที่มันใหญ่ๆหน่อยนะคะเนี่ย
เอา
หายไปไหนเนี่ย
สี่
4
สอง สี่ช้อนอย่างนี้นะคะ
หลังจากนั้น
เสร็จแล้วก็คน
ค นให้เข้ากันนะคะ
จับกระมังด้วยลูก น้องเพลงจับกระมังลูก ให้พิงคนจับแน่นๆนะใจเย็น
ให้ละลายใช่ไหมคะ
ค่ะให้มันละลายเข้ากันเลย
ว่าแต่ที่เราเก็บได้เนี่ยนะคะ2กะละมังเลยค่ะ มากับมือพิงบ้างนะ
จับ คน น้องพิงให้เพลงคนลูก พิงจับกระมังด้วย คนให้มันเข้ากันลูกเข้ากันยัง
ยังค่ะมันเหมือนมีอันนั้นอยู่เลยค่ะ
ยัง มันเหมือนมีแบบเม็ดๆอยู่อะค่ะเป็นผงอะไรเหรอคะเนี่ย เดี๋ยวลองให้คุณพ่อคนนะคะ เป็นยังไงคะเนี่ย
เข้ากัน
พอดีไหมคะ
เม็ดหมดแล้วเดี๋ยวนะครับแป๊บนึง เราคนให้มันเข้ากันก่อน พอคนเสร็จแล้ว ทำไงคะเอาเทใส่ขวดโหลที่เราเตรียมไว้นะคะเทใส่เล
เบาๆค่ะเบาๆ
ย เทใส่ไปแล้วก็ เราก็คนให้มันเข้ากันอีกนะคะ
พี่ไม่ขอคนบ้างสิคนไม่เห็น
คนให้กันพอแล้วค่ะ พอคนเข้ากันเสร็จ
ได้เวลา
เอาเทมะกอกใส่
เอาหยิบใส่ลูกหยิบใส่ เพราะว่าถ้าเทแล้วมันจะ
โอ้
ช้ำใช่
โอ้มันลอยอยู่ด้วยกันเลยอะ ลูกอ่อนๆก็มีนะคะ
อันไหนที่มันเป็นลูกที่มันแตกอะไรเงี้ยไม่เอานะครับ คาดเอาแต่ลูกที่ไม่มีรู ไม่งั้นเวลาดองมันจะไม่ สวย อย่าเอามือ ครับ เก็บเลือกเอาแต่ลูกสวยๆ ใส่ลงไป ลูกไหนที่มันนิ่มๆเราก็ไม่เอานะครับ เดี๋ยวมันเวลาดองแล้วมันจะมีปัญหา
ปัญหาคือ
นี่ค่ะลูกนี้นี่
อุ้ยนิ่ม
เวลาดองมันจะเสีย
นี่ค่ะ อันนี้เป็นอะไรไหมเนี่ยกิ้งจะใส่ลงไปสิ
ๆเราต้องสัมผัสดูก่อนนะคะ ใส่ทีละลูกค่ะ
ทำไมมันไม่ลงเหรอ
เก็บลงไปเลยครับ เดี๋ยวมันก็จะจมลงไปเอง
นี้ได้ไหมคะ
เดี๋ยวมันจะจมลงไปเอง
นี่อันนี้นี่
เอาลูกนิ่มๆออกนะครับ คัดลูกนิ่มๆออก เพราะว่ามันจะเสียมันจะเน่า พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเก็บไว้ 15 วันนะครับ แล้วเราก็จะ มาดูกันอีกทีหนึ่ง แล้วเราจะให้ชิมดู โอเคนะครับ พอเราล้างเสร็จแล้วเราก็จะได้อย่างนี้นะครับ เราก็จะเอามาทุบ ทุบอย่างนี้ เอามาทุบก็ได้ หรือว่าเราบีบก็ได้นะครับ ที่คั้นมะนาวเนี่ย เรามาบีบได้
คั้นมะนาวแล้วเนี่ย มันไม่ค่อยแบนแต่ก็ได้
นี่ไงครับ พอเราบีบแล้วมันก็จะแตกอย่างนี้นี่ พอแตกเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปแช่อิ่ม เดี๋ยวเรา จะทำการบีบจนให้มันหมดก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดู เวลาที่เราแช่อิ่มกันอีกทีหนึ่งนะครับ พอเราล้างเสร็จแล้วเราก็จะได้อย่างนี้นะครับ เราก็จะเอามาทุบ ทุบอย่างนี้ เอามาทุบก็ได้ หรือว่าเราบีบก็ได้นะครับ ที่คั้นมะนาวเนี่ย เรามาบีบได้
คั้นมะนาวแล้วเนี่ย มันไม่ค่อยแบนแต่ก็ได้
นี่ไงครับ พอเราบีบแล้วมันก็จะแตกอย่างนี้นี่ พอแตกเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปแช่อิ่ม เดี๋ยวเรา จะทำการบีบจนให้มันหมดก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดู เวลาที่เราแช่อิ่มกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ มะกอกที่เราทุบไว้แล้วจากที่เราดองแล้วเราก็เอามาทุบ นี่มันจะเป็นอย่างนี้เลย น่ากินมาก เสร็จแล้วเราก็จะเอามาแช่น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมนี้เราต้ม น้ำตาลครึ่งกิโล แล้วก็ใส่น้ำผึ้งเป็น1ช้อนเพื่อให้มันหอมหวานหอมกลิ่นน้ำเชื่อมนะครับ เราก็จะแช่ทิ้งไว้คืนหนึ่ง โดยน้ำเชื่อมที่เราต้มต้องให้มันเย็นก่อนนะครับ ค่อยเอามาแช่ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้คืนหนึ่งแล้วค่อยมากินกันนะครับ ครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำ น้ำราดมะกอกดองนะครับ เราจะโขลกพริกก่อนนะครับ โขลกพริกให้ละเอียดก่อนแล้วเราค่อยเอาไปทำกันต่อนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวค่อยมาดู ตอน อุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำ น้ำจิ้มก็จะมีนะครับ มีพริกสดนะครับ เราตำแล้ว พริกชี้ฟ้า มีน้ำเปล่า มีน้ำปลา มีน้ำตาล กุ้งแห้ง แล้วก็ถั่วคั่วแล้วนะครับ อันดับแรกเราจะใส่น้ำลงไปก่อน น้ำเปล่า แล้วก็น้ำตาลปี๊บลงไป เคี่ยวจนละลายเลยนะครับ เดี๋ยวเราเคี่ยวจนละลายแล้วเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ น้ำตาลละลายแล้วนะครับ เราก็จะใส่ น้ำปลา ใส่พริกที่โขลกไว้นะครับ แล้วก็กวนกวนให้เข้ากัน
เคี่ยวต่อไป
เราก็จะเคี่ยวต่อไปนะครับ เคี่ยวจนมัน ง่วนเข้ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะครับ เมื่อกี้เราใส่กุ้งไปแล้ว แล้วเราก็เติมหอมแดงซอยเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อให้มันหอม นี่ครับ มันเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราเอาไป พอมันเย็นแล้วเราก็จะเอาไปราดกับ ตัวมะกอกนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะราดนะครับ ราดมะกอก โรยหน้าด้วย กุ้งแห้ง ถั่วลิสง เพื่อความกรอบกรอบ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ มะกอกดองทรงเครื่องนะครับ